ค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ ขายรถแทรกเตอร์มือ2นะคะ และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยในการรีวิวสินค้านะคะ วันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของใบมีดดันดินหน้าค่ะ ตราช้างเนาะ SD 162นะคะ ของคูโบต้าแท้ๆเลยนะคะ SD 162นะคะ เอาไว้ใส่กับรถแทรกเตอร์นะคะ 40 แรงม้านะคะ เฉพาะ 40 แรงม้าเท่านั้นนะคะ เป็นคันโค้งมือ 2 สภาพสวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะคะ อุปกรณ์ครบเซตเลยนะคะ นี่ได้ไปอุปกรณ์ครบเซตเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 33,000 บาทค่ะ 33,000 บาทเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาใบมีดดันดินหน้าคันโค้งนะคะ ลองรับตัวนี้ไว้พิจารณานะ ก็ห่างจากราคาห่างจากของใหม่เยอะมากเลยนะคะ ก็ประหยัดเงินไปได้หลายบาทเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์ 087-573-4727 ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เนาะร้านเปิดทุกวันนะคะ ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ ก็เดี๋ยวจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับยอดผู้ติดตามใน YouTube นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ